แสงสว่างสาดส่องผ่านกระจกใสของอพาร์ตเมนต์หรูใจกลางกรุงมอสโกสวิตลานาหรือที่เพื่อนๆเรียกสั้นๆว่าสเวียตกำลังจิบกาแฟร้อนพลางชมวิวทิวทัศน์อันงดงามของเมืองหลวงที่ค่อยๆตื่น จากการหลับไหลหญิงสาววัย สามสิบห้า ปีในชุดคลุมผ้าไหมสีครีมผมสีบลอนด์ยาวสลวยถูกรวบเป็นหางม้าอย่างเรียบร้อยดวงตาสีฟ้าสดใสเป็นประกายความมั่นใจเธอคือศัลยแพทย์ความงามชื่อดังเจ้าของคลินิกอันดับหนึ่งในมอสโก ชีวิตของเธอเต็มไปด้วยความสำเร็จและเรื่องราวน่าอิจฉาวันนี้เป็นอีกวันที่เธอรู้สึกขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่เธอมีในอีกมุมหนึ่งของเมืองในอพาร์ตเมนต์เก่าซอมซ่อแถบชานเมืองบริสชายร่างท้วมวัย สี่สิบ ปีกำลังพลิกตัวไปมาบนโซฟาเก่าๆกลิ่นอับและควันบุหรี่คละคลุ้งไปทั่วห้องเสื้อยืดสีมอซอและกางเกงวอร์มยับยุยี่บ่งบอกถึงความไม่ใส่ใจในรูปลักษณ์ของเขาบริสเป็นพี่ชายของสวีตลานา เขาเป็นช่างประปาที่เปลี่ยนงานเป็นว่าเล่นชีวิตของเขาเต็มไปด้วยความล้มเหลว และความผิดหวังเสียงโทรศัพท์มือถือดังขึ้นปลุกบริสให้ตื่นจากภวังค์เขาคว้ามันมาดูอย่างหงุดหงิดใครโทรมาแต่เช้าวัดเขาพึมพำชื่อวาเลนติน่าผู้เป็นแม่โชราอยู่บนหน้าจอฮัลโหลแม่มีอะไรบริสกรอกเสียงลงไปอย่างไม่สบอารมณ์บริสลูกรักตื่นหรือยังจักเสียงอ่อนโยนของวาเลนติน่าดังมาจากปลายสาย ตื่นแล้วมีอะไรก็รีบพูดมาแม่ไม่มีเงินจ่ายค่าไฟเดือนนี้เลยบริสช่วยแม่หน่อยได้ไหมจ๊ะบริสถอนหายใจอย่างเบื่อหน่ายนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่แม่โทรมาขอเงินอีกแล้วหรือแม่ผมก็ไม่มีเหมือนกัน งานช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเขาโกหกหน้าตายทั้งที่เมื่อวานเพิ่งได้เงินค่าแรงมาแต่แม่เดือดร้อนจริงๆนะลูกถ้าไม่มีเงินจ่ายค่าไฟเดือนนี้แย่แน่ๆ น้ำเสียงของวาเลนติน่าสั่นเครือ โธ่แม่แล้วสเวียตล่ะทำไมไม่ไปขายน้องสาวตัวดีของแม่ล่ะเห็นรวยนักรวยหนาบริสเริ่มใส่อารมณ์แม่ไม่อยากจะรบกวนลูกสาวนะ ช่วงนี้ลูกสาวก็ยุ่งยุ่งกับงานวาเลนติน่าพยายามแก้ตัวแทนลูกสาวคนเล็กยุ่งอะไรนักหนาวันๆก็เห็นเอาแต่แต่งตัวสวยๆโพสต์รูปลงโซเชียลอวดรวยไปวันๆบริสคอกอย่างเหลืออดแม่ก็เป็นซะแบบนี้อะไรๆก็เข้าข้างแต่มัน ลูกชายคนนี้ไม่เคยอยู่ในสายตา ความเงียบปกคลุมปลายสายวาเลนติน่ารู้สึกเจ็บปวดกับคำพูดของลูกชายนางเลี้ยงลูกทั้งสองมาอย่างยากลำบาก หลังจากสามีทิ้งไปบริสเป็นลูกชายคนโตนางจึงรักและเป็นห่วงเขามากเป็นพิเศษส่วนสวิตลาน่านั้นเธอเข้มแข็งและเก่งกาจตั้งแต่เด็กดูแลตัวเองได้ดีมาตลอด นางจึงคิดว่าลูกสาวคนเล็กคงไม่ต้องพึ่งพาอะไรนางมากนักแม่ขอโทษนะบริสแม่ไม่ได้ตั้งใจจะทำให้ลูกน้อยใจวาเลนติน่าพูดเสียงแผ่ว ช่างเถอะบริสตัดเดี๋ยวผมหาทางเองเขากดวางสายอย่างแรงความหงุดหงิดแล่นพล่านไปทั่วร่างทำไมสวิตลาน่าต้องเกิดมาแย่งทุกอย่างไปจากเขาทั้งความรักจากแม่ทั้งความสำเร็จในชีวิตบริสคิดอย่างริษยาทันใดนั้นความคิดชั่วร้ายก็ผุดขึ้นในหัวเขาสยะยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ในเมื่อขอดีๆไม่ได้ก็คงต้องใช้ไม้แข็ง บริสลุกขึ้นจากโซฟาเดินไปหยิบเสื้อแจ็คเก็ตเก่าๆมาสวม เขาคว้ากุญแจรถมอเตอร์ไซค์คันเข้ากูใจขับออกไปจากอพาร์ตเมนต์มุ่งหน้าไปยังบ้านของวาเลนติน่า วาเลนติน่าหญิงชราวัยเจ็ดสิบปีกำลังนั่งถักไหม พรมอยู่ในห้องนั่งเล่นเล็กๆของบ้านหลังเก่าที่อาศัยอยู่กับบริส และครอบครัวของเขารอยยิ้มจางๆปรากฏบนใบหน้าเมื่อนึกถึงลูกสาวคนเก่งสวิตลาน่าเป็นความภาคภูมิใจของนางแม้ว่าลูกสาวจะไม่ค่อยมีเวลามาเยี่ยมเยียนแต่ก็ยังส่งเงินมาให้ใช้จ่ายทุกเดือน เสียงกริ่งประตูดังขึ้นขัดจังหวะความคิดวาเลนติน่าแปลกใจเล็กน้อยใครจะมาหาแต่เช้าใครคะนางร้องถามผมเองแม่เปิดประตูหน่อยเสียงบริสดังมาจากหน้าประตูวาเลนติน่ารีบลุกไปเปิดประตูให้ลูกชายอ้าวบริสมีอะไรหรือเปล่าลูกผมแวะมาหาอะไรกินหน่อยหิวมากเลยบริสพูดพลางเดินเข้าไปในบ้านอ้อจะเดี๋ยวแม่หาอะไรให้กินนะวาเลนติน่าเดินตามลูกชายเข้าไปในครัว แม่บริสเอ่ยขึ้นผมมีเรื่องสำคัญจะคุยด้วยเรื่องอะไรจ๊ะเรื่องบ้านหลังนี้บริสพูดเสียงเครียดแม่จะยกให้ใครเหรอวาเลนติน่าชะงักทำไมถามแบบนี้ล่ะลูก แม่ยังไม่ได้คิดเรื่องนี้เลยก็ผมเห็นแม่เริ่มแก่แล้วสุขภาพก็ไม่ค่อยดีเกิดแม่เป็นอะไรไปขึ้นมาบริสเว้นจังหวะผมกับออกซาน่าและหลานก็ไม่มีที่อยู่สิ ไม่ต้องห่วงหรอกจะยังไงแม่ก็ยกบ้านหลังนี้ให้ลูกกับหลานอยู่แล้ววาเลนติน่ารีบบอกแต่บริสลากเสียงยาว ผมว่าแม่โอนเป็นชื่อหลานชายไปเลยดีกว่าโอนเป็นชื่อหลานวาเลนติน่าทวนคำอย่างงุนงงทำไมล่ะจ๊ะก็เผื่อแม่เป็นอะไรไปกระทันหันจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องมรดกให้วุ่นวายไงครับอีกอย่าง ผมกับออกซาน่าจะได้เอาบ้านไปค้ำประกันกู้เงินมาลงทุนทำธุรกิจบริสพยายามอธิบาย วาเลนติน่าลังเลนางไม่ค่อยเข้าใจเรื่องกฎหมายอะไรพวกนี้แต่ลึกๆแล้วก็รู้สึกไม่ค่อยสบายใจแม่ว่าค่อยคิดเรื่องนี้ทีหลังได้ไหมจ๊ะไม่ได้หรอกแม่ แม่ต้องรีบตัดสินใจบริสเริ่มเสียงดังแม่ก็เห็นว่าผมลำบากออกซาน่าก็ทำงานเงินเดือนนิดเดียวลูกก็กำลังโตไหนจะค่าเล่าเรียนค่าใช้จ่ายต่างๆอีกมากมาย ถ้าแม่ไม่รีบโอนบ้านให้หลาน เราจะเอาที่ไหนกินที่ไหนอยู่ แต่ไม่มีแต่ แม่รักผมกับหลานไหมถ้ารักก็ทำตามที่ผมบอกบริสคอกใส่มารดาวาเลนติน่าตกใจจนพูดไม่ออก นางไม่เคยเห็นลูกชายก้าวร้าวแบบนี้มาก่อน น้ำตาแห่งความเสียใจเอ่อล้นออกมาแม่บริสเห็นน้ำตาของแม่ก็ชะงักไปเล็กน้อยแต่เขาก็ยังคงยืนกราน ผมหวังดีกับแม่นะทำแบบนี้ก็เพื่ออนาคตของทุกคน จะจ้าแม่จะทำตามที่ลูกบอกวาเลนติน่ายอมจำนนทั้งน้ำตา นางไม่อยากขัดใจลูกชาย นางรักเขามากจนมองข้ามความเห็นแก่ตัวของเขาไปดีมากแม่บริสยิ้มอย่างพึงพอใจเดี๋ยวผมจะพาแม่ไปทำเรื่องโอนบ้านวันพรุ่งนี้เลยเช้าวันต่อมาบริสพาวาเลนติน่าไปที่สำนักงานที่ดินบรรยากาศเต็มไปด้วยความวุ่นวายผู้คนมากมายต่างมาติดต่อทำธุรกรรมต่างๆวาเลนติน่ารู้สึกอึดอัดและสับสนนางไม่คุ้นเคยกับสถานที่แบบนี้ เซ็นตรงนี้ครับแม่บริสชี้ไปยังช่องว่างในเอกสาร วาเลนติน่าหยิบปากกาขึ้นมามือสั่นเท่านางเหลือบมองลูกชายแวบหนึ่งบริสกำลังยิ้มอย่างมีความสุขเซ็นเลยครับเขาย้ำวาเลนติน่ากลั้นใจจะรบปากกาลงบนกระดาษเซ็นชื่อของตนเองลงไปทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ของบริสก็ดังขึ้นเขาหยิบขึ้นมาดูสเวียตเขาอุทานมีอะไรบริสถามเสียงห้อวนพี่ทำอะไรกับแม่ เสียงสเวตลาน่าดังมาตามสายอย่างร้อนรน ทำอะไร ฉันจะไปทำอะไรได้บริสตอบเสียงเรียบอย่ามาโกหก ฉันรู้ว่าพี่พาแม่ไปโอนบ้านสวิตลาน่าตะคอกรู้แล้วจะทำไมบริสเริ่มโมโหพี่มันเลวพี่มันเห็นแก่ตัวสวิตลากรีดร้องฉันไม่ยอมให้พี่ทำแบบนี้กับแม่เด็ดขาดหุบปากบริสคำรามอย่ามายุ่งเรื่องของฉันนั่นแม่ฉันฉันต้องยุ่งแน่สวิตลาน่าเถียงกลับพี่กล้าดียังไงถึงหลอกใช้แม่แบบนี้ แกบริสโกรธจัดจนหน้าแดงก่ำแกคอยดูนะฉันจะฟ้องแม่ว่าแกด่าฉันฟ้องเลยฉันไม่กลัวสวิตลาน่าตะโกนลั่นฉันจะบอกความจริงกับแม่ทุกอย่างบริสกดวางสายอย่างแรงใบหน้าของเขาบิดเบี้ยวด้วยความโกรธแค้นเกิดอะไรขึ้นจะบริสวาเลนติน่าถามด้วยความเป็นห่วงไม่มีอะไรครับแม่บริสพยายามปรับสีหน้าให้เป็นปกติแค่เรื่องงานนิดหน่อย เรากลับบ้านกันเถอะจ้าวาเลนติน่าบอกแม่รู้สึกไม่ค่อยสบายครับแม่บริสประคองแม่เดินออกจากสำนักงานที่ดิน ขณะนั้นเองสวีตลาน่ากำลังนั่งคุยกับกาลิน่าเพื่อนสนิทของเธอในร้านกาแฟแห่งหนึ่งกาลิน่าเป็นสาวสวยทันสมัยทำงานด้านสื่อสารมวลชนเธอเป็นคนฉลาดและมีไหวพริบฉันไม่รู้จะทำยังไงแล้วกาลิน่าสวีตลาน่าระบายความในใจพี่บริสกำลังจะฮุบบ้านของแม่ไป ใจเย็นใจเย็นสเวียตกาลิน่าปลอบเธอแน่ใจหรือว่าเป็นฝีมือพี่ชายเธอแน่สิฉันรู้จักพี่ชายตัวเองดีสวีตลาน่าพูดอย่างมั่นใจเขาไม่มีทางทำอะไรดีๆเพื่อคนอื่นหรอกนอกจากตัวเองแล้วแม่เธอล่ะ ว่ายังไงบ้างแม่ก็เชื่อพี่บริสน่าสิ เขาพูดอะไรแม่ก็เชื่อหมดสวีตลาน่าถอนหายใจฉันหลักกลุ้มใจจริงๆบางทีเธออาจจะต้องคุยกับแม่ตรงๆกาลิน่าเสนอแนะบอกความจริงทั้งหมดให้แม่รู้ ฉันก็อยากทำแบบนั้นแต่สวิตลาน่าลังเลฉันกลัวแม่จะเสียใจแต่ถ้าเธอไม่ทำอะไรเลย แม่เธออาจจะต้องเสียใจยิ่งกว่านะกาลิน่าชี้ให้เห็นเธอต้องปกป้องแม่นะสเวียตฉันรู้สวิตลาน่าพึมพำแต่ฉันไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงฉันมีไอเดียกาลิน่าพูดอย่างตื่นเต้นฉันรู้จักทนายเก่งๆคนหนึ่งเขาเชี่ยวชาญเรื่องกฎหมายครอบครัวและมรดก จริงเหรอดวงตาของสวิตลาน่าเป็นประกายเธอช่วยแนะนำให้ฉันรู้จักเขาหน่อยได้ไหมได้สิ ฉันจะนัดเขาให้เธอพรุ่งนี้เลยขอบใจมากนะกาลิน่า เธอเป็นเพื่อนแท้จริงแท้จริงสวิตลาน่าซาบซึ้งใจไม่เป็นไรหรอกเรื่องแค่นี้เองกาลิน่ายิ้มฉันเชื่อว่าเธอต้องผ่านเรื่องนี้ไปได้แน่วันรุ่งขึ้นสวิตลาน่าเดินทางไปพบทนายตามที่กาลิน่านัดหมายทนายคนนี้ชื่อว่าดมิทรีเขาเป็นชายวัยกลางคน ท่าทางภูมิฐานน่าเชื่อถือ สวัสดีครับคุณสเวียตลานา ดมิทรีกล่าวทักทาย คุณกาลิน่าเล่าเรื่องของคุณให้ผมฟังบ้างแล้ว สวัสดีค่ะคุณดมิทรี สเวียตลาน่าตอบ ฉันหวังว่าคุณจะช่วยฉันได้นะคะ ผมจะพยายามอย่างสุดความสามารถครับ ดมิทรียิ้ม ขอทราบรายละเอียดทั้งหมดด้วยครับ สเวตลาน่าเล่าเรื่องราวทั้งหมด ให้ดมิทรีฟังอย่างละเอียดตั้งแต่เรื่องที่แม่เธอรัก และตามใจพี่ชายมากแค่ไหน เรื่องที่พี่ชายของเธอเป็นคนยังไงรวมถึงเรื่องที่เขาหลอกให้แม่โอนบ้านให้ ผมเข้าใจสถานการณ์ของคุณแล้วครับ ดมิทรีพูดหลังจากฟังจบ กรณีนี้ค่อนข้างซับซ้อนแต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีทางออก ฉันควรทำยังไงดีครับ สเวตลาน่าถามอย่างร้อนใจ อันดับแรกคุณต้องคุยกับคุณแม่ของคุณก่อน ดมิทรีแนะนำ อธิบายให้ท่านฟังอย่างใจเย็นว่าการโอนบ้านให้หลานตอนนี้มีความเสี่ยงอย่างไรบ้าง ฉันเคยพยายามแล้วค่ะ แต่แม่ไม่เชื่อฉันเลย สวิตลาน่าบอก คุณต้องใช้หลักฐานและเหตุผลที่ชัดเจนครับ ดมิทรีกล่าว เช่นบอกท่านว่าถ้าท่านโอนบ้านให้หลานแล้ว ลูกชายของท่านเกิดมีปัญหาทางการเงินเจ้าหนี้ก็สามารถยึดบ้านไปได้ จริงด้วยค่ะ สวิตลาน่าเพิ่งนึกถึงข้อนี้ ฉันไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้เลย และที่สำคัญคุณต้องบอกท่านว่าคุณไม่ได้ต้องการสมบัติอะไรทั้งนั้น ดมิทรีเน้น คุณแค่อยากปกป้องท่านจากการถูกหลอกใช้ ค่ะฉันจะทำตามที่คุณแนะนำ สวิตลาน่ารับคำ ส่วนเรื่องพี่ชายของคุณ ดมิทรีพูดต่อ ถ้าเขาไม่ยอมร่วมมือเราก็อาจจะต้องใช้มาตรการทางกฎหมาย หมายความว่ายังไงคะ เราอาจจะต้องฟ้องร้องต่อศาลเพื่อขอให้การโอนบ้านเป็นโมฆะครับ ดมิทรีอธิบาย แต่เราจะใช้เป็นทางเลือกสุดท้ายจริงๆ ฉันเข้าใจค่ะ สวิตลาน่าพยักหน้า ขอบคุณมากนะคะคุณดมิทรีฉัน รู้สึกมีความหวังขึ้นมาบ้างแล้ว ยินดีครับคุณสวิตลาน่า ดมิทรียิ้ม อย่าเพิ่งหมดหวังนะครับทุกปัญหามีทางออกเสมอ หลังจากปรึกษากับดมิทรีสวิตลาน่ารู้สึกมั่นใจมากขึ้นเธอตัดสินใจกลับไปคุยกับแม่อีกครั้งคราวนี้เธอเตรียมหลักฐานและข้อมูลต่างๆไปอย่างครบถ้วน เย็นวันนั้นสวีตลาน่าเดินทางไปที่บ้านของแม่บรรยากาศภายในบ้านเงียบสงบวาเลนติน่า นั่งดูโทรทัศน์อยู่ในห้องนั่งเล่นส่วนบริสออกซาน่าและลูกชายออกไปข้างนอกแม่คะสวิตลาน่าเอ่ยเรียกอ้าวสเวียตมาได้ยังไงลูกวาเลนติน่าแปลกใจที่เห็นลูกสาวสเวียตมีเรื่องสำคัญจะคุยกับแม่ค่ะสวีตลาน่าพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง เรื่องอะไรจ๊ะสวิตลาน่าเล่าเรื่องที่เธอไปปรึกษาทนายให้แม่ฟังรวมถึงความเสี่ยงต่างๆที่อาจเกิดขึ้นหากแม่โอนบ้านให้หลานตอนนี้แม่ไม่รู้เรื่องกฎหมายอะไรพวกนี้เลย วาเลนติน่าพูดเสียงเครือแม่แค่ทำตามที่บริสบอกหนูรู้ค่ะแม่สวีตลาน่าจับมือแม่ไว้แต่แม่ต้องเชื่อหนูนะพี่บริสไม่ได้หวังดีกับแม่อย่างที่แม่คิด ทำไมลูกพูดถึงพี่ชายแบบนี้วาเลนติน่าเริ่มไม่พอใจเพราะมันคือความจริงค่ะแม่สวิตลาน่าพูดเสียงดังพี่บริสไม่เคยสนใจอะไรแม่เลยนอกจากเงินเขาเอาแต่ของเงินแม่ไปใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายไม่เคยคิดจะทำงานทำการอะไรเป็นชิ้นเป็นอันบริสก็มีภาระต้องเลี้ยงดูลูกมีนะลูกวาเลนติน่าแก้ตัวแทนลูกชาย แล้วแม่คิดว่าเงินที่เขาเอาไปเลี้ยงดูลูกมีมาจากไหนล่ะคะสวีตลาน่าถาม ก็มาจากแม่ทั้งนั้น วาเลนติน่าเงียบไป หนูไม่ได้ต้องการสมบัติอะไรของแม่เลย สวิตลาน่าพูดต่อ หนูมีทุกอย่างที่หนูต้องการแล้วหนูแค่อยากให้แม่มีความสุขในบั้นปลายชีวิต ไม่ต้องมาคอยกังวลเรื่องเงินทอง ได้โปรดเถอะค่ะแม่ สวีตลาน่าอ้อนวอน อย่าโอนบ้านให้ใครตอนนี้เลยถ้าแม่เป็นอะไรไปจริงๆหนูจะดูแลเรื่องมรดกทุกอย่างเองแม่ไม่ต้องห่วง วาเลนติน่ามองหน้าลูกสาวน้ำตาค่อยๆไหลออกมานางเริ่มแล้วว่าที่ผ่านมานางมองลูกชายผิดไป แม่ขอโทษนะสเวียต วาเลนติน่าพูดทั้งน้ำตา แม่มันโง่เองที่ไม่เชื่อลูก ไม่เป็นไรค่ะแม่ สวีตลาน่ากอดแม่ไว้แน่น หนูเข้าใจแม่ค่ะ ต่อไปนี้แม่จะเชื่อฟังลูกทุกอย่าง วาเลนติน่ารับคำ แม่จะไม่ยอมให้บริสมาหลอกใช้อีกแล้ว ขอบคุณค่ะแม่ สวีตลาน่ายิ้มทั้งน้ำตา หนูรักแม่ที่สุดเลยค่ะ หลังจากปรับความเข้าใจกับแม่ได้แล้วสวีตลาน่าก็จัดการเรื่องเอกสารต่างงอเพื่อให้แน่ใจว่าบ้านของแม่จะไม่ตกไปอยู่ในมือของบริส บริสโกรธมาก เมื่อรู้ว่าแผนการของเขาล้มเหลวเขาต่อว่าสวิตลาน่าอย่างรุนแรงแต่เธอไม่สนใจ พี่จะทำอะไรก็เชิญ สวิตลาน่าพูดอย่างเย็นชา แต่พี่จะไม่มีวันได้อะไรจากแม่อีกแล้ว แกคอยดูนะ บริสขู่ สักวันฉันจะเอาคืนแกให้สาสม ฉันไม่กลัว สวิตลาน่าตอบอย่างมั่นใจ เพราะฉันรู้ว่าฉันทำในสิ่งที่ถูกต้อง หลายปีผ่านไปสวีตลาน่ายังคงประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเธอแต่งงานกับอิกอร์และมีลูกสาวที่น่ารักหนึ่งคนชีวิตของเธอเต็มไปด้วยความสุขและความอบอุ่น วาเลนติน่าอาศัยอยู่กับสวิตลาน่าและครอบครัวได้รับการดูแลอย่างดีจากลูกสาวและลูกเขย นางรู้สึกซาบซึ้งในความรักและความเอาใจใส่ของสวีตลาน่า ส่วนบริสนั้นชีวิตของเขายังคงจมอยู่กับความล้มเหลวเขาหย่ากับออกซาน่าและไม่ได้ติดต่อกับลูกชายอีกเลยเขาต้องทำงานหนักเพื่อหาเลี้ยงชีพแต่ก็ยังไม่สามารถหลุดพ้นจากวงจรแห่งความยากจนได้ วันหนึ่งบริสเดินผ่านคลินิกของสวีตลาน่าเขาเห็นภาพครอบครัวที่มีความสุขของเธอบนป้ายโฆษณาขนาดใหญ่ความรู้สึกอิจฉาริษยาแล่นพล่านเข้ามาในใจ เขาได้แต่ก้มหน้าเดินจากไปอย่างขมขื่นในขณะเดียวกันภายในบ้านอันอบอุ่นของสวีตลาน่าวาเลนติน่ากำลังนั่งอ่านนิทานให้หลานสาวฟังคุณยายคะเด็กน้อยถามขึ้นทำไมคุณตาบริสถึงไม่มาเยี่ยมเราบ้างเลยครับวาเลนติน่ายิ้มอย่างเศร้าสร้อยคุณตาบริสเขาไปทำงานไกลจะเลยไม่ค่อยมีเวลามาหาหนูอยากเจอคุณตาบริสจังค่ะเด็กน้อยพูด ไว้ถ้ามีโอกาสคุณยายจะพาหนูไปเยี่ยมคุณตาบริสนะจ๊ะ วาเลนติน่าสัญญาแม้ว่าในใจของนางจะรู้ดีว่าโอกาสนั้นคงยากที่จะเกิดขึ้นจริงสวีตลาน่ามองภาพแม่และลูกสาวของเธอยิ้มให้กันอย่างมีความสุขเธอรู้สึกขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอมีขอบคุณบทเรียนชีวิตที่ทำให้เธอเข้มแข็งและเติบโตขึ้น เธอรู้ดีว่าหนทางข้างหน้าอาจไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบแต่เธอก็พร้อมที่จะเผชิญกับทุกอุปสรรค ตราบใดที่เธอยังมีครอบครัวที่รักและคอยอยู่เคียงข้างเธอเชื่อว่าเธอจะสามารถผ่านพ้นทุกอย่างไปได้อย่างแน่นอนแสงแดดอ่อนๆสาดส่องเข้ามาในห้องนั่งเล่นสวีตลาน่าลุกขึ้นไปเปิดหน้าต่างรับอากาศบริสุทธิ์ยามเช้าเธอมองออกไปยังท้องฟ้าอันกว้างใหญ่รู้สึกถึงความหวังและความสุขที่เอ่อล้นอยู่ในใจ ชีวิตก็เหมือนกับการเดินทางไกลมีทั้งวันที่สดใสและวันที่มืดมนมีทั้งรอยยิ้มและคราบน้ำตา แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือการเรียนรู้จากประสบการณ์ก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง และไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา สวิตลาน่าสูดหายใจเข้าลึกๆยิ้มให้กับตัวเองอย่างมั่นใจเธอพร้อมแล้วสำหรับวันใหม่ที่กำลังจะเริ่มต้นอขึ้น วันเวลาผ่านไปสวิตลาน่ายังคงมุ่งมั่นในหน้าที่การงานและดูแลครอบครัวอย่างดีที่สุด เธอกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้หญิงหลายคนในสังคม กาเลน่ายังคงเป็นเพื่อนสนิทที่คอยอยู่เคียงข้างสเวียตลาน่าเสมอพวกเธอมักจะนัดเจอกันเพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ชีวิต อีกอยังคงเป็นสามีที่น่ารักและเป็นคุณพ่อที่อบอุ่นเขาคอยสนับสนุนสวิตลาน่าในทุกๆเรื่องลูกสาวของสเวียตลาน่าเติบโตขึ้นเป็นเด็กสาวที่ฉลาดและน่ารักเธอเป็นความภาคภูมิใจของพ่อแม่ วาเลนติน่าใช้ชีวิตอย่างสงบสุขในบ้านของสเวียตลาน่า นางรู้สึกขอบคุณลูกสาวที่คอยดูแลนางเป็นอย่างดี ส่วนบริสนั้นหลังจากหย่าร้างกับออกซาน่าชีวิตของเขาก็ยิ่งตกต่ำลงเขาเปลี่ยนงานบ่อยครั้งและไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งวันหนึ่งบริสได้ข่าวว่าวาเลนติน่าล้มป่วยหนักเขาจึงรีบเดินทางไปเยี่ยมแม่ที่โรงพยาบาลแม่บริสเรียกเสียงแผ่ววาเลนติน่าค่อยๆลืมตาขึ้น นางมองเห็นลูกชายยืนอยู่ข้างเตียง บริสนางพึมพำแม่เป็นยังไงบ้างบริสถามแม่ไม่ค่อยสบายวาเลนติน่าตอบแต่แม่ดีใจที่ได้เจอลูกนะผมขอโทษสำหรับทุกอย่างบริสพูดทั้งน้ำตาผมมันเป็นลูกที่ไม่ดีอย่าพูดแบบนั้นเลยลูกวาเลนติน่าบอกแม่ให้อภัยลูกทุกอย่างผมรักแม่นะครับบริสพูดแม่ก็รักลูกวาเลนติน่ายิ้มทั้งน้ำตา ไม่กี่วันต่อมาวาเลนติน่าก็จากไปอย่างสงบ สวิตลาน่าและครอบครัวจัดงานศพให้แม่อย่างสมเกียรติบริสเข้าร่วมงานศพด้วยความโศกเศร้าเขาสำนึกผิดกับสิ่งที่เคยทำไว้กับแม่และน้องสาวหลังจากงานศพสวิตลาน่าเข้าไปคุยกับบริสพี่บริสเธอเรียกสเวียตบริสพูดเสียงแผ่วฉันรู้ว่าพี่เสียใจสเวียตลาน่าบอกและฉันก็ให้อภัยพี่แล้วขอบใจนะสเวียตบริสพูดพี่มันโง่เองที่ไม่เห็นความดีของน้อง ไม่เป็นไรครับพี่สวิตลาน่าตอบอดีตก็คืออดีตเราแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วแล้วพี่จะทำยังไงต่อไปสวิตลาน่าถามพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันบริสตอบชีวิตพี่ตอนนี้ไม่มีอะไรเหลือแล้วพี่เริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะคะสวิตลาน่าให้กำลังใจถ้าพี่ต้องการความช่วยเหลืออะไรบอกฉันได้เลยขอบใจนะสเวียตบริสซาบซึ้งใจพี่จะพยายามเริ่มต้นใหม่ให้ได้ หลังจากนั้นบริสก็พยายามปรับปรุงตัวเขาหางานทำเป็นหลักแหล่ง และเลิกยุ่งเกี่ยวกับอบายมุข แม้ว่าชีวิตของเขาจะไม่ได้ร่ำรวยหรือประสบความสำเร็จเหมือนสวีตลาน่าแต่เขาก็รู้สึกพอใจกับชีวิตต่อที่เป็นอยู่บริสได้เรียนรู้ว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่เงินทองหรือทรัพย์สมบัติแต่อยู่ที่การมีครอบครัวที่รักและเข้าใจกัน เขาสำนึกผิดกับสิ่งที่เคยทำไว้ในอดีต และพยายามทำตัวให้ดีขึ้นเพื่อเชยเชยความผิดพลาดเหล่านั้น สวีตลาน่ายังคงติดต่อกับบริสอยู่เสมอเธอคอยให้กำลังใจและช่วยเหลือพี่ชายเท่าที่เธอจะทำได้ความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องแม้จะเคยมีบาดแผลแต่สุดท้ายก็สามารถเยียวยาได้ด้วยความรักและความเข้าใจเรื่องราวของสวีตลาน่าและบริสเป็นบทเรียนสอนใจให้กับทุกคน มันสอนให้เรารู้ว่าความรักและความเมตตาเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต มันสอนให้เรารู้จักให้อภัยและเริ่มต้นใหม่ มันสอนให้เรารู้ว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่วัตถุแต่อยู่ที่จิตใจ และสุดท้ายมันสอนให้เรารู้ว่าครอบครัวคือสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิต หลายปีผ่านไปสเวียตลาน่ายังคงใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับครอบครัวเธอประสบความสำเร็จ ทั้งในหน้าที่การงานและชีวิตส่วนตัวเธอกลายเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งและเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมาย กาเลน่ายังคงเป็นเพื่อนสนิทที่คอยอยู่เคียงข้างเธอเสมอพวกเธอยังคงติดต่อกันและนัดเจอกันเป็นประจำอีกอร์ยังคงเป็นสามีที่น่ารักและเป็นคุณพ่อที่อบอุ่นเขาภูมิใจในตัวสเวียตลาน่ามากลูกสาวของสวิตลาน่าเติบโตขึ้นเป็นหญิงสาวที่สวยฉลาดและจิตใจดีเธอเป็นความภาคภูมิใจของพ่อแม่ บริสสามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้สำเร็จเขาหางานที่มั่นคงทำและมีชีวิตที่เรียบง่าย เขาไม่ได้ร่ำรวยแต่เขาก็มีความสุขตามอัตภาพความสัมพันธ์ระหว่างสเวียตลาน่าและบริสดีขึ้นกว่าแต่ก่อนมากพวกเขากลายเป็นพี่น้องที่รักและห่วงใยกันเรื่องราวของสวิตลาเป็นเครื่องเตือนใจให้ทุกคนรู้ว่าไม่ว่าชีวิตจะยากลำบากแค่ไหนจงอย่าหมดหวังจงลุกขึ้นสู้จงเรียนรู้จากความผิดพลาดจงให้อภัยตัวเองและผู้อื่น จงใช้ชีวิตอย่างมีสติจงรักและห่วงใยคนรอบข้างและจงเชื่อมั่นว่า สักวันหนึ่งสิ่งดีๆจะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนสวิตลาน่ายืนมองดูลูกสาวของเธอกำลังเล่นกับเพื่อนๆอย่างสนุกสนานรอยยิ้มแห่งความสุขปรากฏบนใบหน้าของเธอเธอหวนนึกถึงเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาเธอรู้สึกขอบคุณสำหรับทุกบทเรียนชีวิตที่ทำให้เธอเติบโตและเข้มแข็งขึ้น เธอรู้สึกขอบคุณสำหรับครอบครัวที่รักและคอยอยู่เคียงข้างเธอเสมอเธอรู้สึกขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอมี และเธอรู้สึกขอบคุณสำหรับชีวิตที่แสนวิเศษนี้สวีตลาน่าหลับตาลงสูดและมอหายใจเข้าลึกๆเธอรู้สึกถึงความสงบสุขภายในใจเธอรู้สึกถึงความรักที่เอ่อล้นอยู่ในอกอเธอรู้สึกถึงความหวังที่เปล่งประกายอยู่ในดวงตา และเธอรู้ดีว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตเธอจะสามารถผ่านพ้นมันไปได้อย่างแน่นอน เพราะเธอมีครอบครัวเพื่อนความรักความหวังและกำลังใจที่ไม่มีวันหมด หลายปีหลังจากเหตุการณ์วุ่นวายในครอบครัวสวีตลาน่ายังคงประสบความสำเร็จ ในฐานะศัลยแพทย์ความงามอันดับต้นๆของมอสโกคลินิกของเธอขยายสาขาไปยังเมืองต่างๆทั่วรัสเซีย ชื่อเสียงของเธอโด่งดังไกลไปถึงต่างประเทศ เธอได้รับเชิญให้ไปบรรยายในงานประชุมวิชาการระดับนานาชาติอยู่บ่อยครั้งชีวิตของเธอเต็มไปด้วยเกียรติยศและความภาคภูมิใจ อีกอสามีของเธอยัดสังคงเป็นสถาปนิกที่ประสบความสำเร็จเขาออกแบบอาคารที่สวยงามและโดดเด่นมากมายกลายเป็นที่ชื่นชมของผู้คนทั้งสองยังคงรักและดูแลกันอย่างดีพวกเขามีลูกสาวที่น่ารักสองคนเติบโตขึ้นมาในครอบครัวที่อบอุ่นและสมบูรณ์แบบ กาเลนาเพื่อนรักของสเวียตลาน่าประสบความสำเร็จในสายงานสื่อสารมวลชนเธอกลายเป็นผู้ประกาศข่าวชื่อดังเป็นกระบอกเสียงให้กับผู้คนในสังคมเธอยังคงเป็นเพื่อนแท้ที่คอยอยู่เคียงข้างสเวียตลาน่าเสมอ วาเลนติน่าจากไปอย่างสงบเมื่อหลายปีก่อนสเวียตลาน่า และอีกอดูแลเธอเป็นอย่างดีจนวาระสุดท้ายสเวียตลาน่ายังคงระลึกถึงแม่ด้วยความรักและความกตัญญู แล้วบริสล่ะ หลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นบริสได้เรียนรู้บทเรียนครั้งสำคัญในชีวิตเขาพยายามปรับปรุงตัวเริ่มต้นชีวิตใหม่ หางานที่มั่นคงทำเลิกนิสัยแย่ๆในอดีตแม้จะไม่ได้ร่ำรวยหรือประสบความสำเร็จเท่าสเวียตลาน่าแต่เขาก็พอใจกับชีวิตที่เรียบง่ายและสงบสุข วันหนึ่งขณะที่สวิตลาน่ากำลังนั่งตรวจดูเอกสารอยู่ในคลินิกโทรศัพท์มือถือของเธอก็ดังขึ้น สวัสดีค่ะสเวียตลาน่าพูดค่ะสเวียตพี่เองนะเสียงที่คุ้นเคยดังมาจากปลายสายพี่บริส สเวียตลาน่าอุทานด้วยความประหลาดใจพี่สบายดีไหมคะพี่สบายดีขอบใจนะที่เป็นห่วงบริสตอบพี่โทรมาเอออยากจะขอบคุณน้องอีกครั้งสำหรับทุกอย่างสเวียตลาน่ายิ้มไม่เป็นไรค่ะพี่หนูดีใจที่พี่เริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ พี่เปลี่ยนไปมากแล้วนะสเวียตพี่ไม่ใช่คนเดิมแล้วบริสพูดด้วยน้ำเสียงที่จริงจังหนูเชื่อค่ะพี่สเวียตลาน่าตอบทุกคนเปลี่ยนแปลงได้เสมอนะคะพี่รู้พี่ถึงอยากจะขอโทษน้องอีกครั้งสำหรับสิ่งที่เคยทำไว้หนูให้อภัยพี่นานแล้วค่ะสเวียตลาน่าพูดเราเป็นพี่น้องกันนะคะขอบใจนะสเวียตบริสซาบซึ้งใจพี่คิดถึงน้องนะ หนูก็คิดถึงพี่ค่ะสวิตลาน่าตอบไว้พี่ว่างๆมาเยี่ยมหนูที่คลินิกบ้างนะคะได้สิพี่จะหาโอกาสไปเยี่ยมนะบริสรับคำหลังจากวางสายจากบริสสวิตลาน่ายิ้มอย่างมีความสุขเธอรู้สึกดีใจที่ความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับพี่ชายดีขึ้นแม้จะเคยมีช่วงเวลาที่ยากลำบากแต่สุดท้ายแล้วสายใยแห่งครอบครัวก็ยังคงแข็งแกร่ง หลายเดือนต่อมาบริสตัดสินใจเดินทางไปเยี่ยมสเวียตลาน่าที่คลินิก เขาแต่งตัวเรียบร้อยกว่าแต่ก่อนมากใบหน้าของเขาดูสดใสขึ้นสวัสดีครับคุณสวิตลาน่าบริสทักทายเมื่อเดินเข้าไปในห้องทำงานของเธอสวิตลาน่าเงยหน้าขึ้นจากกองเอกสารเธอจ้องมองพี่ชายอย่างไม่อยากเชื่อพี่บริสเธออุทานพี่ดูเปลี่ยนไปมากเลยค่ะพี่พยายามปรับปรุงตัวหน้าบริสยิ้มพี่อยากเป็นคนที่ดีขึ้น หนูดีใจที่ได้ยินแบบนั้นค่ะสวิตลาน่ายิ้มตอบเชิญนั่งก่อนสิคะบริส นั่งลงบนเก้าอี้ตรงข้ามโต๊ะทำงานของสวีตลาน่าเขามองไปรอบๆห้องทำงานนอนที่ตกแต่งอย่างหรูหราคลินิกของน้องสวยมากเลยนะบริสเอ่ยชั่วโมงขอบคุณครับพี่สวีตลาน่าตอบพี่มาที่นี่มีธุระอะไรหรือเปล่าคะพี่แค่อยากมาเยี่ยมน้องบริสบอกและก็อยากจะขอคำปรึกษาจากน้องหน่อย เรื่องอะไรเหรอคะพี่กำลังคิดจะเปิดร้านซ่อมประปาเล็กๆเป็นของตัวเองบริสเล่าแต่พี่ยังขาดประสบการณ์พี่อยากจะขอคำแนะนำจากน้องว่าพี่ควรเริ่มต้นยังไงสวีตลาน่าประหลาดใจเล็กน้อยที่ได้ยินพี่ชายพูดแบบนี้เธอไม่คิดว่าบริสจะมีความคิดที่จะเริ่มต้นธุรกิจเป็นของตัวเองหนูยินดีให้คำปรึกษาค่ะพี่สวิตลาน่าตอบพี่ลองเล่ารายละเอียดมาสิคะว่าพี่มีแผนยังไงบ้าง บริสเล่าแผนธุรกิจของเขาให้สวิตลาน่าฟังอย่างละเอียดสวิตลาน่าตั้งใจฟังและให้คำแนะนำ ที่เป็นประโยชน์แก่พี่ชายที่ต้องศึกษาตลาดให้ดีสวีตลาน่าแนะนำดูว่าคู่แข่งในพื้นที่เขาทำอะไรกันบ้าง แล้วพี่จะสร้างความแตกต่างให้กับธุรกิจของพี่ได้ยังไงพี่เข้าใจแล้วบริสพยักหน้าพี่จะลองไปศึกษาดูแล้วเรื่องเงินทุนล่ะคะสวิตลาน่าถามพี่มีเงินทุนพอที่จะเริ่มต้นธุรกิจไหม พี่มีเงินเก็บอยู่บ้าง บริสตอบ แต่คงไม่พอ พี่อาจจะต้องไปกู้ธนาคาร พี่ต้องทำแผนธุรกิจให้ละเอียดนะคะ สเวตลาน่าบอก ธนาคารถึงจะยอมปล่อยกู้ให้ พี่จะพยายาม บริสรับคำ หนูเอาใจช่วยนะคะพี่ สเวตลาน่ายิ้มให้กำลังใจ ถ้าพี่มีปัญหาอะไรปรึกษาหนูได้ตลอดเลยนะ ขอบใจมากนะสเวียต บริสซาบซึ้งใจ น้องเป็นน้องสาวที่ดีที่สุดเลย พี่ก็เป็นพี่ชายที่ดีที่สุดเหมือนกันค่ะ สวิตลาน่ายิ้มตอบ หลังจากวันนั้นบริสก็ตั้งใจทำงานอย่างหนักเพื่อสร้างธุรกิจของตัวเองเขาใช้คำแนะนำของสวีตลาน่าเป็นแนวทางในการดำเนินธุรกิจ หลายเดือนต่อมาธุรกิจร้านซ่อมประปาของบริสก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างเขามีลูกค้าประจำเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ บริสพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าเขาสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ เขากลายเป็นคนใหม่ที่ขยันขันแข็งและมีความรับผิดชอบ สเวียตลาน่าภูมิใจในตัวพี่ชายของเธอมาก เธอยังคงสนับสนุนและให้กำลังใจเขาอยู่เสมอ ความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องที่เคยห่างเหินกลับมาแน่นแฟ้นอีกครั้ง พวกเขากลายเป็นครอบครัวที่รักและห่วงใยกัน เรื่องราวของสวิตลาน่าและบริสสอนให้เรารู้ว่าไม่มีคำว่าสายเกินไปสำหรับการเริ่มต้นใหม่ ทุกคนมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงตัวตัวเองให้ดีขึ้น ความรักและความเข้าใจสามารถเยียวยาทุกบาดแผล และครอบครัวคือสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิต หลายปีผ่านไปร้านซ่อมประปาของบริสเติบโตและขยายกิจการจนกลายเป็นบริษัทรับเหมาซ่อมบำรุงครบวงจรเขาสร้างเนื้อสร้างตัวจนประสบความสำเร็จกลายเป็นที่ยอมรับในแวดวงธุรกิจ วันหนึ่งบริสได้รับเชิญให้ไปออกรายการโทรทัศน์เพื่อเชียร์ประสบการณ์ชีวิตและเส้นทางสู่ความสำเร็จ อะไรคือแรงบันดาลใจที่ทำให้คุณบริสลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองและสร้างธุรกิจจนประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้ครับ พิธีกรถาม บริสยิ้ม แรงบันดาลใจที่สำคัญที่สุดของผม ก็คือน้องสาวของผมครับ น้องสาวของคุณ พิธีกรเลิกคิ้วด้วยความสงสัย ครับ บริสพยักหน้า เธอเป็นคนที่คอยสนับสนุนและให้กำลังใจผมมาตลอด แม้ในช่วงเวลาที่ผมล้มเหลวและทำตัวแย่ที่สุด เธอก็ยังไม่ทอดทิ้งผม เธอเชื่อมั่นในตัวผม และทำให้ผมเชื่อมั่นในตัวเอง บริสพูดด้วยน้ำเสียงที่จริงจัง เธอเป็นแรงบันดาลใจให้ผมอยากเป็นคนที่ดีขึ้น และประสบความสำเร็จให้ได้ ผมอยากจะขอบคุณน้องสาวของผมสวีตลาน่า บริสพูดทั้งน้ำตา ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง ขอบคุณที่ไม่เคยทอดทิ้งพี่ขอบคุณที่เป็นแรงบันดาลใจให้พี่ขอบคุณที่เป็นน้องสาวที่ดีที่สุดในโลก และผมอยากจะบอกทุกคนว่า บริสพูดต่อ ไม่ว่าคุณจะเคยล้มเหลว หรือผิดพลาดมามากแค่ไหนจะงออย่ายอมแพ้จงลุกขึ้นสู้และเริ่มต้นใหม่ คุณทำได้ เพราะความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น ครับ เสียงปรบมือดังสนั่นทั่วทั้งสตูดิโอ สเวตลาน่าที่กำลังนั่งดูรายการอยู่ที่บ้านน้ำตาไหลออกมาด้วยความตื้นตันใจ เธอภูมิใจในตัวพี่ชายของเธอมาก และเธอรู้ดีว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น พวกเขาก็จะเป็นพี่น้องที่รักกันตลอดไป